มวกเหล็กยังมีน้ำนะจ๊ะ แรงด้วย
ทริปนี้แพรยังคงหาลานกางเต็นท์ที่เล่นน้ำได้เหมือนเดิม ถึงลานนี้จะไม่ใช่ลานใหม่ แต่ถ้าอยากได้ลานร่มรื่น ติดลำธาร เล่นน้ำได้ ชูชีพฟรี พายเรือฟรี มีเครื่องทำน้ำอุ่น และอยู่ไม่ไกลกรุงเทพ ลานนี้เป็นอีกที่ที่น่าสนใจเลยค่ะ มารับชมกันเลย กับที่นี่ คชสารแคมป์ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี
แพรวีย่าพาเที่ยว โลกยังกว้าง เราต้องไป แพรวีย่าพาเที่ยว ทุกที่ที่ไป สดใส ทุกวัน
ที่นี่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเองค่ะ โดยวิ่งเส้นมิตรภาพประมาณ 35 กิโล แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าแยกนี้ ซึ่งเป็นแยกที่จะไปมวกเหล็ก ก็จะเข้าสู่เส้น 2224 ขับตรงไปอีก 6 กิโลกว่า ผ่าน 1 ไฟแดง เจอแยกหน้าก็เลี้ยวซ้ายไปทางเดียวกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเลย ตรงต่อไป 2.8 กิโล เลี้ยวขวาตรงนี้ ก็จะมีป้ายลานกางเต็นท์เพียบเลยค่ะ เราก็ขับต่อไปอีก 250 เมตร จะเจอป้ายคชสารแคมป์ป้ายสีแดงอยู่ทางซ้าย เลี้ยวซ้ายมาก็ถึงแล้วค่ะ วันที่แพรมาเนี่ย แพร walk in เข้ามาเลยนะคะ ไม่ได้โทรแจ้งล่วงหน้าเลย กะว่าเข้ามาดูก่อน ถ้าโอเคก็จะกางเต็นท์ที่นี่แหละค่ะ
ตอนนี้แพรก็ถึงคชสารแคมป์แล้วนะคะทุกคน จริงๆคือไม่ได้ plan ว่าจะมาที่นี่ด้วยนะ มาโดยไม่ได้นัดหมาย คือตอนแรก plan จะไปในดวงเต็นท์ไปมาแล้วแหละ แต่ว่า เหมือนกับน้ำมันน้อย ก็เลยลองมาดูที่นี่ แต่ก็เส้นนี้น้ำน้อยจริงค่ะ วันนี้ เขาบอกว่าเมื่อคืนฝนตก เดี๋ยวลองมาดูร้านที่นี่ก่อนว่าเป็นยังไงนะ
Wherever you go, go with all your heart.
ขอดูลานกางเต็นท์หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน จงไปด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี เวลาที่เหงาทะเลกับภูเขาจะโอบกอดเราไว้
สรุปกางที่นี่แหละค่ะทุกคน เพราะว่าหนึ่งมีลานร่มนี่ใต้ต้นไม้ ริมน้ำแล้วก็เล่นน้ำได้ด้วยเมื่อกี้ถามพี่เจ้าของและเล่นน้ำได้พายเรือได้ก็เลยเอาที่นี่ละกัน พอดีเขากำลังแบบเปิดเครื่อง เป่าใบไม้อยู่เสียงก็เลยจะดังนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามากางเต็นท์ก่อนดีกว่า จุดที่แพนเลือกที่จะกางนะคะ ก็คือ ลานหินคือเขาจะมี2ชั้นน่ะ อันนี้จะเป็นชั้นล่างติดน้ำแล้วก็มีชั้นบน ซึ่งแพรว่าแพรจะกางชั้นบนเพราะว่าชั้นบนเนี่ยเราก็เห็นน้ำเหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ตรงนี้ที่แพรจะกาง ใต้ต้นไม้ เป็นลานหินอย่างนี้เลยนะคะ แต่ดูแล้วเหมือนฝนจะตก แต่ยังไงฝนตกถ้าเรากางลานหินมันก็ไม่ได้แฉะมากเท่าลานหญ้าเนาะแต่เดี๋ยวเรา พี่เขาให้ถอยรถมาจอดตรงแถวนี้ได้เพื่อเอาของลงเนาะจะได้ไม่ต้องขนไกลไปเดี๋ยวเราไปขนของลงแล้วก็กางเต็นท์กันก่อนจ้ะ
ออกเดินทาง Are you ready?
แพ้จะพาไปออกหรือเรจะพาเที่ยวจะเดินป่าเดินเขามาเดินกับเราดินะ Are you ready? แพ วียาพาเที่ยวจะถอยหรือเดินหน้า ไม่ได้อยู่ที่ขามันอยู่ที่ใจ
ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหม เวลา จะนอนอ่ะ จะต้องดูทิศก่อน คือแพรเป็นทุกรอบนะ จะต้องดูทิศ เราจะไม่นอนทิศใต้กับทิศตะวันตก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่า กลัวกุ๊กกู อ่ะ อันนี้ทิศ เอาแล้วไง ตะวันออกเฉียงใต้กับตะวันตกเฉียงเหนือ อ่ะ ฝั่งนี้แล้วกัน หัวมาฝั่งนี้แล้วกันนะจ๊ะ เยื้องไปทางตะวันออกนิดนึง นอนแบบเฉียงเฉียงเอานะคะ ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหม แต่แพรอะ เป็นแบบนี้ ยึดทิศในการนอน เพื่อจะได้ไม่ฝันร้าย แล้วก็ กุ๊กกูจะได้ไม่มาหา ตอนนี้ อากาศดีมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำแหละ แล้วก็สั่งหมูกระทะไว้ ตอนแรกว่าจะ healthy เพราะว่าตอนแรกเตรียม ผลไม้ ว่าจะกินผลไม้ตอนเย็น เพราะว่าเราแบบ ลดน้ำหนักอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ นึกถึงหมูกระทะแล้วก็น้ำลายไหลก็เลย cheat day สักวันก็ได้ กินหมูกระทะเอา รอบนี้แพลเอาเต็นท์เล็กโพลเลอร์มากางนะคะ เพราะว่าดูจากฟ้าแล้วเนี่ย เหมือนฝนน่าจะตกอ่ะ มันครึ้มๆ มันไม่มีแดดเลยอ่ะ แล้วก็พรุ่งนี้แพรต้องรีบเก็บเต็นท์แต่เช้า เพราะว่าตอนบ่ายเนี่ยแพรนัดมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ที่เราจะไปบริจาคเงินที่ได้จากการขายเสื้อนี่แหละค่ะ นัดไว้ตอนช่วงบ่าย เราก็เลยจะต้องรีบเก็บ ถ้าเราเอาเต็นท์ใหญ่มาแล้วถ้าฝนตก อาจจะต้องรอให้เต็นท์แห้งอีก มันจะวุ่นวายไปใหญ่ ก็เลยเอาเต็นท์เล็ก เป็นผ้า PU ที่มันเก็บกางง่ายเก็บง่าย แล้วก็รีบ move ดีกว่า
จะเดินป่าเดินเขามาเดินกับเราดินะ Are you ready? แพ วียาพาเที่ยวจะถอยหรือเดินหน้า ไม่ได้อยู่ที่ขามันอยู่ที่ใจ Wherever you go, go with all your heart. ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน จงไปด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี เวลาที่เหงาทะเลกับภูเขาจะโอบกอดเราไว้
มาสำรวจลานกันค่ะ บริเวณนี้คือลานจอดรถ ด้านนี้คือลานกางเต็นท์ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังเลยค่ะ แยกชายหญิง ฝั่งนี้คือห้องน้ำชาย มีโถปัสสาวะชายให้ด้วย ห้องน้ำชายจะมีทั้งหมด 3 ห้อง เป็นห้องสุขารวมกับห้องอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ส่วนด้านนี้คือห้องน้ำหญิง มี 4 ห้อง เป็นห้องสุขารวมกับห้องอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นเช่นกันค่ะ อ่างล้างจานก็จะอยู่ด้านข้างห้องน้ำหญิงเลย ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละ 250 บาท เด็กอายุ 5-10 ปีคิด 100 บาท เด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีฟรี บริเวณนี้คือลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะมีลานหญ้าแล้วก็ลานหิน มี 2 ชั้น ชั้นนี้คือชั้นบนค่ะ คาแคมป์สามารถมาจอดตรงจุดที่เป็นลานหินได้เลยนะคะ ด้านล่างก็เป็นลานกางเต็นท์ที่ใกล้น้ำเข้ามาหน่อย ที่นี่เช็คอินได้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น เช็คเอาท์ก่อนเที่ยง มีสัญญาณมือถือทุกค่าย มี Wi-Fi นำสัตว์เลี้ยงเข้าได้ มีหมูกระทะชุดละ 400 บาท แอร์เคลื่อนที่เข้าได้ไม่เกิน 7,000 BTU คิด 200 บาท เกิน 8,000 BTU คิด 250 บาท มีเต็นท์ให้เช่า 3 แบบ คือแบบ 300 บาท 500 บาท และก็ 700 บาท มีเครื่องนอนให้เช่าชุดละ 100 บาท ผ้าห่มผืนละ 50 บาท เตาถ่านชุดละ 70 บาท พัดลมตัวละ 70 บาท น้ำที่นี่สามารถเล่นได้นะคะ แต่ว่าต้องใส่ชูชีพด้วย เพราะว่าเขามีจุดที่ลึกมากเหมือนกัน อย่างตรงนั้นประมาณ 3-4 เมตรเลยค่ะ ซึ่งเขาให้ใช้ชูชีพฟรี พายเรือฟรี ห่วงยางก็ฟรีค่ะ
ตอนนี้4 โมงนะคะ แต่ดูดิ ไม่มีแดดเลยนะคะทุกคน แพรกลัวฝนจะตกเนี่ยแหละ เพราะว่าฟ้ามันมืดแล้วมันครึ้มมากเลยอะ งั้นเดี๋ยวแพรจะไปเล่นน้ำก่อน เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกกลัวจะไม่ได้เล่น แล้วแพรสั่งหมูกระทะให้มาส่งตอน 5 โมงครึ่ง ก็เดี๋ยวเล่นน้ำแล้วก็ไปอาบน้ำดีนะที่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็เลยกล้าที่จะเปียก เพราะว่าเวลาไปอาบน้ำจะได้ไม่เย็นไม่หนาว เพราะแพรเป็นคนติดเครื่องทำน้ำอุ่นมาก ถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยขอไม่อาบดีกว่า แล้วค่อยไปอาบที่บ้าน แต่ที่นี่มีก็เดี๋ยวจะไปลองน้ำอุ่นนะคะ แล้วจริงๆที่เนี่ยพี่ๆยูทูบเบอร์เขาก็มารีวิวหลายท่านแล้วนะ เอาเป็นว่าแพรมาอัปเดตร้านนี้ในช่วงเดือนกุมภาปีนี้แล้วกัน ดูดีว่าหน้าเนี่ยเขาก็ยังมีน้ำอยู่นะ หน้าเขาเรียกว่าอะไร หน้าแล้งเหรอ เออ หน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ยก็ยังมีน้ำอยู่ มวกเหล็กมีน้ำตลอดเล่นได้นะจ๊ะ ไป เดี๋ยวเราไป เอาชูชีพนี่จ้า ชูชีพ ก็เลือกได้ชมได้ว่าจะเอาอันไหน อันนี้ละกัน สีส้ม ไป นี่นะ จุดที่แพรเล่นเมื่อกี้ จุดที่แพรนั่งเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ แล้วจุดที่น้ำมันชอบพัดแพรคือตรงนี้นะ มานี่เลยจ้า เห็นสีน้ำแล้วน่าจะลึก ไม่กล้าลงเลย เขาก็จะกั้นให้เล่นบริเวณนี้นะคะ บริเวณโซนน้ำลึก เนี่ยทุกคน ไม่กล้าลงอ่ะ ขี้กลัวด้วยเราอ่ะ ขอนั่งเล่นตรงนี้แล้วกันนะ ขอนั่งชิวๆค่อยหา ค่อยขาตรงนี้แล้วกันแค่นี้ก็ฟินแล้ว แค่นี้เป็นไง เป็นไง โอเคเลย มวกเหล็กยังมีน้ำนะจ๊ะ ได้เวลาอันสมควรที่เราจะต้องไปทานหมูกระทะแล้ว เพราะว่าหิว หิวมาก แล้วเอาชูชีพมาแต่ก็ไม่ได้ลงที่ลึกนะคะ ขี้กลัว โอ้ย ขึ้นมาแล้วยังหนาวอ่ะ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ ดีนะที่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ชิลไป แต่ต้องมาลุ้นว่าน้ำอุ่นที่เนี่ยอุ่นจริงหรือเปล่านะ ถ้าอุ่นไม่จริงนี่คือกรี๊ดเลยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวขอไป อาบน้ำแล้วก็ ทานหมูกระทะกันนะคะ อุ้ยหมูกระทะมาส่งแล้ว หมูกระทะมาส่งแล้ว พาชมหมูกระทะก่อน อุ้ยหนาว ชุดละ400 บาทนะจ๊ะ นี่ มีเตามาให้แล้วก็ โห กินหมดไหมเนี่ยทุกคน น่าจะ 2-3 คนได้นะ ไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวกลับมากินหมูกระทะกันจ้ะ อาบน้ำเสร็จแล้วจ้ะ ตอนนี้ประมาณ 5:30 นะ หน้ายังไม่ได้ล้าง เพราะว่าถ้าล้างก็ต้องทาครีมอีกกว่าจะได้กินหมูกระทะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมากินหมูกระทะก่อนแล้วค่อยไปล้างหน้าแปรงฟันนอนทีเดียวนะจ๊ะ ไปเราไปตั้งเตากินหมูกระทะกันดีกว่า ท้องร้องแล้วอะหิวมาก อ๋อ เมื่อกี้ไปอาบน้ำมา น้ำอุ่นอุ่นจริง อุ่นแบบ มาดูของ แต่บอกว่าน้ำจิ้มเด็ดมาก หมูหมึกกุ้ง ไม่มีกุ้ง อ่ะ หมู2ถุง ผักก็จะมีไข่ มีมาม่า นะ น้ำซุปจ้า มีตะเกียบมาให้4ชุด แสดงว่าเหมาะสำหรับ4คน ตอนนี้1 ทุ่มนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ 20 องศานะ ถือว่าเย็นหนาวเลยแหละ คือตั้งแต่ที่แพรมาร้านเนี้ย อากาศดีลมดีทั้งวัน ไม่ร้อนเลย คือลมดี ยุงเนี่ยแพรไม่เจอเลยนะ แปลก ทางที่อยู่ริมน้ำ อาจจะเป็นเพราะว่าจุดกลางมันไกลกับน้ำอะค่ะ ไม่เจอยุงเลยจริงๆ แมลงแพรก็ไม่เจอ ห้องน้ำไม่มีตุ๊กแก แล้วน้ำอุ่นอุ่นจริง น้ำแรงกำลังดีโอเคเลย ตอนกลางคืนบรรยากาศที่นี่ดีนะคะ มูดดี เขาเปิดไฟรอบลานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดกางเต็นท์หรือว่าห้องน้ำ สว่างไม่น่ากลัว ริมลำธารก็เปิดไฟเหมือนกัน โดยรวมลานนี้แพรว่าโอเคนะ ริมน้ำ มีทั้งลานหินลานหญ้า ร่มรื่น มันอาจจะอยู่ติดกับถนน แต่มันเป็นถนนเส้นเล็กนะคะมันก็จะอาจจะเห็นรถวิ่งผ่านไปบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะ แล้วก็ตรงข้ามทางนู้นก็จะเป็นวัดถ้าถ่ายออกไปเนี่ยก็อาจจะเห็นนิดนึงอยู่ตรงเยื้องๆ เราก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้รบกวนอะไรมาก โอ้เนี่ยลมมาอีกแล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็ไปนอนก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันจ้ะ อากาศดี อากาศดีจริง เพิ่งเห็นว่าเขามีผักสวนครัวเยอะเลยนะคะ พวกมะนาว ตะไคร้ มะละกอ พริก มะกรูด อะไรเงี้ย ใครที่มาร้านนี้ก็สามารถที่จะมานำไปประกอบอาหารได้นะคะ พี่เจ้าของเขาปลูกมาให้แบบลูกค้าได้เอาไปรับประทานนี่แหละค่ะ เดี๋ยวแพรก็จะเก็บเต็นท์แล้วก็มูฟแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวแพรจะไปที่มูลนิธิบ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่เนอะ นำเงินที่ได้จากการขายเสื้อเนี่ยไปบริจาคให้กับเด็กๆนะ ก็จะเป็นพวกค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายต่างๆสำหรับเด็กๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเสื้อแพรวีย่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับทาง YouTube Facebook หรือว่า TikTok ที่
สั่งซื้อเสื้อกันมานะคะ รายได้ทุกอย่างหากค่าใช้จ่ายบางส่วนแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปบริจาค ยอดบริจาคของเราก็ 20,000 นะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนทั้งผู้ที่ซื้อเสื้อแล้วก็ผู้ที่ร่วมบริจาคเพิ่มเติมด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราเก็บเต็นท์แล้วเราก็ไปบริจาคกันค่ะ
ออกเดินทางไปด้วยกัน สุขทุกวันแค่มีใจ ขึ้นเขาใหญ่หรือริมทะเลที่ไหนก็เท่แค่เราไป ลมโชยมาฟ้าแจ่มใสหัวใจเต้นไป ตามทางฝันเดินทางไปใจไม่ไหวหวั่น ให้กายนั้นได้ลงตามใจ
และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเด็กอ่อนในสลัมเสือใหญ่แล้วนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปบริจาคข้างในกันวันนี้เด็กไม่อยู่นะคะ ก็จะมีครูเวรอยู่ เดี๋ยวเราบริจาคให้ครูเวรแล้วกัน
ไม่หวั่น ให้กายนั้นได้ลองตามใจ แฮวีอาพาเที่ยว โลกยังกว้าง เราต้องไป
ก็ยังไงก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนในบุญนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ ซื้อเสื้อ แล้วก็ผู้ที่ร่วมบริจาค แล้วก็ผู้ที่ร่วมสนับสนุน แพรทุกช่องทางเลยนะคะ ก็ขอให้ได้บุญทุกคนเลยนะจ๊ะ ยังไงก็ได้เวลาปิดคลิปแล้วนะคะ ทุกคนฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ทุกช่องทางนะคะ Facebook YouTube TikTok แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย
แฮวีอาพาเที่ยว โลกยังกว้าง เราต้องไป